ออเดอร์ไส้กรอก มื้อนี้ 6 กิโลค่ะ กำลังคลุก ขอบคุณลูกค้าที่สั่งเข้ามารัวๆ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้ส่งให้เลยค่ะ
ค่ะพี่น้อง เตรียมตัวสิส่งของแล้วค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เฮ็ดแล้วเมิดแล้วนะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ ของที่สิส่งมื้อนี้ ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ออเดอร์ของวันนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่สั่งออเดอร์เข้ามา ก็คนไหนที่ยังไม่ได้สั่งก็สั่งเข้ามาได้นะคะ ออเดอร์เป็นของพรุ่งนี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ออเดอร์จบแล้ววันนี้ ถ้าสั่งเข้ามาใหม่ ก็คือเป็นของพรุ่งนี้นะคะ ส่งได้พรุ่งนี้ ทำตอนเช้าแล้วตอนบ่ายก็ไปส่งนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ